น้องเปียโนมาให้อาหารปลาอีกแล้วนะคะ ทำบุญวันหยุดค่ะทุกคน ณ วัดปลายแหลม สวยงาม นี่ ปลาเยอะไหม
ปลาปลาปลาทำไม อาหารปลาคุณกินอาหารปลาไม่ได้
<laughs> โอ้ตัวใหญ่มากเลย เอาให้ดีๆ
So ein Roller.
<laughs> โอ้โหปลา ปลาเยอะมาก นกเหรอ เอาให้ดีๆอู้เยอะมากเลย ตุ่ม <laughs> เปียโนโยนเข้าไปไอ้อย่าโยน นกมันมากิน
แม่น้องมาเกะอาหารแม่น้องมาเกะอาหารปลาได้เหรอ
ได้ หนูโยนเข้าไปดีๆ เออ นกนก
อุ้ย
<laughs> นกมันมากิน ไม่ทำอะไรหรอกปะ โยนไปหนูโยนไกลๆ ใช่
อุ้ยหนูเห็นกุ้งอ่ะ